ท่านผู้ฟังครับ ในช่วงวัย ยี่สิบ ปี เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและโอกาส การตัดสินใจ การค้นหาตนเอง และการตั้งเป้าหมายสำหรับอนาคต ในขณะที่เรามุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายเหล่านั้น เราอาจเผชิญกับความกดดันจากความคาดหวังของสังคม ความท้าทายในการทำงาน และความคิดที่จะเปรียบเทียบชีวิตของเราเข้ากับคนอื่น พฤติกรรมและแนวคิดที่เรายึดถือ ในช่วงเวลานี้ สามารถมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อชีวิตของเราในอนาคตได้ วันนี้ ผมมี สิบ Mindset ที่ควรรู้ในวัย ยี่สิบ บวก ที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้างฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคต พร้อมทั้งยอมรับ และมีความสุขกับชีวิตในปัจจุบัน เพื่อให้ทุกก้าวที่คุณก้าวไปเป็นขั้นตอนในการเติบโต และการค้นพบตนเองอย่างแท้จริง จะมีอะไรบ้างติดตามฟังพร้อมกันครับ Mindset ข้อที่หนึ่ง balance ระหว่างอนาคตกับปัจจุบัน การหาจุดสมดุลระหว่างอนาคตกับปัจจุบัน คือศิลปะแห่งการใช้ชีวิตที่มีความหมาย โดยการตระหนักถึงความสำคัญของทุกช่วงเวลา เราควรใช้ชีวิตอย่างมีสติในปัจจุบัน ทั้งการเติบโตในอาชีพ การพัฒนาตนเอง และการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับคนรอบข้าง การมีเวลาผ่อนคลาย และหาความสุขในกิจกรรมที่ชอบ ไม่เพียงแต่ช่วยเติมเต็มจิตใจ แต่ยังช่วยสร้างพลังและแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตในอนาคตอีกด้วย การกระทำในวันนี้จะกำหนดอนาคตที่สดใส ดังนั้น เรียนรู้ที่จะสร้างความสมดุลเพื่อให้ชีวิตเป็นไปอย่างเต็มที่ในทุกช่วงเวลาครับ Mindset ข้อที่สอง ชีวิตที่สองเริ่มต้นเมื่อเราตระหนักว่า เรามีชีวิตเดียว เมื่อเราตระหนักว่าชีวิตนี้คือโอกาสเดียวที่เรามี เราจะเริ่มมองเห็นค่าของแต่ละช่วงเวลา เริ่มมีความกล้าที่จะทำในสิ่งที่คิดว่าสำคัญและมีความหมาย ไม่ต้องยึดติดกับความคาดหวังจากผู้อื่น ซึ่งอาจทำให้เราหลงลืมความสุขและความสำเร็จที่แท้จริง การปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่สำคัญ จะช่วยให้เรามีอิสระในการเลือกเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวเอง และทำให้สามารถมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายที่เราเชื่อมั่น ความสุขและความพึงพอใจในชีวิตเริ่มต้นที่การยอมรับว่า ชีวิตคือของขวัญอันมีค่า ที่ควรใช้เพื่อสร้างประสบการณ์ที่มีความหมาย Mindset ข้อที่สาม เลือกรับคำแนะนำ เมื่อรับฟังคำแนะนำจากผู้อื่น ควรใช้วิจารณญาณในการพิจารณาคุณค่าของคำพูดเหล่านั้น โดยเฉพาะจากคนที่เราเชื่อถือ และชื่นชมในทัศนคติ การเลือกฟังคำแนะนำจากผู้ที่มีมุมมองที่ดีต่อชีวิต สามารถช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ และสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเองได้ คำแนะนำที่ดีไม่ได้หมายความว่าจะต้องถือเอามาใช้ทั้งหมด แต่จะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น การรับฟังและเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเรา จะทำให้ชีวิตเรามีทิศทางที่ชัดเจนขึ้น และนำไปสู่ความสำเร็จที่ต้องการ Mindset ข้อที่ สี่ รายได้ขึ้นอยู่กับคุณค่าที่เราสร้างให้คนอื่น รายได้ที่เราได้รับมีความสัมพันธ์โดยตรงกับคุณค่าที่เราสร้างให้กับผู้อื่น เมื่อเราสามารถช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาให้คนรอบข้างได้ เราจะกลายเป็นบุคคลที่มีความสำคัญ และมีคุณค่าในสายตาของพวกเขา การแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ ไม่เพียงแต่ช่วยให้คนอื่นเติบโต แต่ยังช่วยขยายขอบเขตของเราในธุรกิจและการทำงาน เมื่อลงทุนในความสามารถและทักษะที่มีค่า ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรม การศึกษาเพิ่มเติม หรือการทำงานร่วมกับผู้อื่น ผลตอบแทนทางการเงินจะตามมาด้วยการสร้างเครือข่ายที่ดี และโอกาสในอนาคตที่มากขึ้น Mindset ข้อที่ ห้า อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มักจะนำไปสู่ความรู้สึกท้อแท้ และไม่พอใจในสิ่งที่มี การตระหนักว่าทุกคนมีเส้นทางและจังหวะการเติบโตที่แตกต่างกันเป็นสิ่งสำคัญ ในการมองย้อนกลับไปดูความสำเร็จและความพยายามของคนอื่น ควรนึกถึงจุดเริ่มต้น และความท้าทายที่พวกเขาเผชิญ มากกว่าที่จะมองเพียงแค่ผลลัพธ์สุดท้าย การเปลี่ยนมุมมองนี้จะช่วยให้คุณเห็นคุณค่าในเส้นทางของตัวเอง และเรียนรู้ที่จะชื่นชมความก้าวหน้าของตนเอง โดยไม่ต้องกังวลกับการเปรียบเทียบที่ไม่จำเป็น Mindset ข้อที่ หก มองชีวิตแต่ละวันเป็นการเพิ่มแต้ม ไม่ใช่ลดแต้ม การเปลี่ยนมุมมองจากการมองว่าผิดพลาด เป็นการเพิ่มแต้มชีวิต สามารถสร้างแรงบันดาลใจและความมั่นใจให้กับตัวเองได้ เมื่อคุณมองว่าทุกการกระทำในแต่ละวันคือการสะสมคะแนน ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด เช่นการทำงานให้เสร็จหรือการช่วยเหลือผู้อื่น คุณจะเริ่มเห็นค่าของความก้าวหน้าและการเติบโตในชีวิต การให้กำลังใจและยอมรับความสำเร็จในแต่ละวัน จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น และมีแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆต่อไป นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆในอนาคต โดยไม่ต้องกังวลกับความผิดพลาดที่ผ่านมา Mindset ข้อที่ เจ็ด ความต่อเนื่องคือกุญแจสำคัญ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบเสมอไป ความต่อเนื่องในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งคือกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จ แม้ว่าจะพบกับการล้มเหลวหรืออุปสรรคก็ตาม การตระหนักว่าการล้มเหลวเป็นแค่ขั้นตอนหนึ่งของการเรียนรู้ จะช่วยให้คุณไม่ยอมแพ้ง่ายๆ สิ่งสำคัญคือการมีความกล้าที่จะเดินหน้าต่อ และเชื่อว่าความพยายามในแต่ละวันมีความหมายมาก แม้วันหนึ่งอาจไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ แต่ทุกก้าวที่คุณเดินไปข้างหน้าเป็นการสะสมประสบการณ์และความรู้ เพื่อสร้างฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคต การมองเห็นคุณค่าของการพยายามอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้คุณมีแรงใจในการเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ Mindset ข้อที่ แปด ทำไปก่อนหรือวางแผนก่อน ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ วิธีการทำงานที่เหมาะสมที่สุด มักจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์และระดับประสบการณ์ของเรา ในกรณีที่ยังไม่มีประสบการณ์ การลงมือทำโดยตรง จะช่วยให้เราได้เรียนรู้จากการทดลองและข้อผิดพลาดอย่างรวดเร็ว ช่วยให้เราเข้าใจจริงในสิ่งที่กำลังทำอยู่ แต่เมื่อเรามีประสบการณ์มากขึ้น การวางแผนกลายเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้การทำงานมีทิศทางและมีประสิทธิภาพ การวางแผนช่วยให้เราคิดอย่างรอบคอบเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องทำ สร้างแนวทางที่ชัดเจน และช่วยให้เราสามารถจัดการทรัพยากรได้อย่างเหมาะสม ดังนั้น การปรับกลยุทธ์การทำงานตามสถานการณ์จึงเป็นกุญแจสำคัญ ในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง Mindset ข้อที่ เก้า ไม่มีใครสนใจว่าเราทำพลาดแค่ไหน ในชีวิตประจำวัน ผู้คนมักมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของตนเอง มากกว่าที่จะมาสนใจความผิดพลาดของเรา ดังนั้น การโฟกัสกับจุดบกพร่องของตนเองจึงเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็น เมื่อเราทำผิดพลาด มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และเติบโต ความผิดพลาดไม่ได้กำหนดค่าของเรา แต่เป็นโอกาสให้เราเรียนรู้และปรับปรุง ผู้คนส่วนใหญ่จะลืมความผิดพลาดของเราเร็วกว่าที่เราคิด เพียงแค่ทำไปอย่างกล้าหาญและมุ่งมั่น การก้าวผ่านความกลัวในความล้มเหลว จะช่วยให้เราเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ และมีความมั่นใจมากขึ้นในการทำสิ่งใหม่ๆ Mindset ข้อที่ สิบ ระวังคำพูดของเรา เพราะมันอาจสร้างบาดแผลในใจคนอื่น คำพูดของเรา มีอิทธิพลมากมายต่อความรู้สึกและจิตใจของผู้อื่น การพูดสบประมาทหรือการใช้น้ำเสียงที่รุนแรง สามารถสร้างบาดแผลที่ลึกซึ้ง และอาจทำให้คนอื่นรู้สึกด้อยค่าหรือตำหนิตนเอง คำพูดที่เต็มไปด้วยเมตตาและความเห็นอกเห็นใจ สามารถช่วยสร้างบรรยากาศที่ดี และส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้น ดังนั้น การเลือกใช้คำพูดอย่างระมัดระวังจึงเป็นสิ่งสำคัญ เรายิ่งควรใส่ใจในช่วงเวลาที่คนอื่นต้องการกำลังใจ และการสนับสนุน เพราะคำพูดบางคำอาจทำให้พวกเขาเข้มแข็งขึ้น หรือทำให้รู้สึกถูกปฏิเสธ ดังนั้น คำพูดที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ จะสามารถสร้างผลกระทบที่ดีในชีวิตของคนรอบข้างได้ การมี mindset ที่ถูกต้องในวัย ยี่สิบ จะช่วยให้คุณสามารถวางแผน และดำเนินชีวิตที่มีความหมายและสนุกสนานมากขึ้น เรียนรู้ที่จะมีสติ คิดบวก และยอมรับว่าสิ่งต่างๆ เกิดขึ้นมีเหตุและผลของมัน เลือกเส้นทางที่คุณต้องการก้าวไป อย่าลืมว่าการเติบโตเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลา มีความรอบรู้ และเปิดกว้างในทุกก้าวที่เราเดินครับ